สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อดีตกลุ่มพันธมิตรวิเคราะห์ ศึกกทม ยุคตกต่ำ อนุรักษ์นิยม โหวตยุทธศาสตร์แค่ไหนก็แพ้ชัชชาติ เมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ อดีตแกนนำและโฆษกกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เขียนบทความผ่านทาง เฟซบุ๊ก วิเคราะห์ผลการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร โดยระบุว่า วิเคราะห์เบื้องต้นผลการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพและสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร กรุงเทพเปลี่ยนไปแล้ว หนึ่ง ฝ่ายอนุรักษ์เดิมน่ะมีคะแนนลดลงโดยรวมอย่างมากรวมทั้งประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐ และเชื่อว่าจำนวนของกลุ่มนี้ได้ย้ายข้างไปเลือกชัชชาติมากขึ้นด้วย และถือว่าเป็นยุคตกต่ำที่สุดของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในรอบ สิบเอ็ด ปี ส่วนหนึ่งประชากรกลุ่มนี้มีจำนวนลดลง ด้วยการเสียชีวิตตามวัย ในขณะที่ประชาชนจำนวนมากที่เคยสนับสนุนรัฐบาลกลับไม่พอใจกับการบริหารรัฐบาลในรอบหลายปีที่ผ่านมา ฐานเดิมของพรรคเพื่อไทยและพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี หกสอง คะแนนคือ หนึ่งล้านสี่แสนแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน คิดเป็น สี่สิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แต่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนของชัชชาติ บวกคุณวิโรจน์ บวกคุณสิทธารวมกันได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสอง คน คิดเป็น หกสิบสามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วผ่านไป สาม ปี ปีกต่อต้านรัฐบาล มีคะแนนเพิ่มขึ้น สามแสนสองพันเก้าสิบเอ็ด คะแนน หรือส่วนที่เพิ่มขึ้นมาคือ สิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ฐานเดิมของพรรคประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งปี หกสอง คะแนนคือ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบสาม คะแนน คิดเป็น สี่สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครปี หกห้า คะแนนของคุณสุชัชวี คุณสกลที คุณอัศวิน คุณรสนารวมกันได้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสิบแปด คะแนน คิดเป็น ยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ โดยรวมแล้วผ่านไป สาม ปี ปึกแผ่นของฝ่ายรัฐบาลมีคะแนนลดลง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า คะแนน หรือส่วนที่ลดลงไปคือ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต่อให้มีทิศทางโหวตยุทธศาสตร์รวมกัน สี่ คน ก็ยังแพ้คุณชัชชาติคนเดียวอยู่ดี ไม่เกี่ยวกับว่าต้องมีใครสั่งการหรือไม่ แสดงให้เห็นว่านอกจากจะมีเสียงย้ายข้างไปที่คุณชัชชาติแล้ว กลุ่มปีกแดงยังได้แนวร่วมคนกลางๆไปมากขึ้นกว่าเดิมด้วย และถือเป็นความตกต่ำของฐานเสียงที่เคยสนับสนุนรัฐบาลสอดคล้องไปกับโพลคะแนนความนิยมของรัฐบาลตกต่ำลงมาโดยตลอด โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ที่หลายคนเชื่อว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นยุคที่ตกต่ำที่สุด เพราะการเลือกตั้งคราวนั้นไม่ได้สสเลยแม้แต่คนเดียว แต่ก็ยังมีฐานเสียงอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ คะแนน คิดเป็น สิบห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีความเชื่อว่าคุณสุชัชวีน่าจะทำให้มีคะแนนนิยมของพรรคประชาธิปัตย์เพิ่มขึ้น แต่การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครปี หกห้า กลับพบว่าคุณสุชัชวีเหลือ สองแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คะแนน คิดเป็น เก้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สอง แม้การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคก้าวไกลไม่ได้มีส้มหล่นเหมือนปี หกสอง ที่พรรคไทยรักษาชาติถูกยุบพรรคไป โดยคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกลมีคะแนนลดลงจากพรรคอนาคตใหม่ปี หกสอง ที่เคยได้คะแนน ยี่สิบห้าจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่กลับลดลงเหลือเพียง เก้าจุดสี่แปด เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่เมื่อพิจารณาจำนวนคะแนนในการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร จะเห็นได้ว่าพรรคเพื่อไทยได้ สิบเก้า ที่นั่งจาก ห้าสิบ ที่นั่งคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พรรคก้าวไกลได้ สิบห้า ที่นั่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสัดส่วนต่างจากการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร แสดงว่ามีผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล ยอมหันไปเลือกคุณชัชชาติที่มีคุณลักษณะเฉพาะตัวโดดเด่นกว่าคุณวิโรจน์ แต่พอกลับไปพิจารณาสมาชิกสภากรุงเทพมหานครก็หันไปเลือกพรรคก้าวไกล ดังจะเห็นว่าพรรคก้าวไกลมีจำนวนที่นั่งตามพรรคเพื่อไทยติดๆ ไม่ทิ้งห่างเหมือนคุณชัชชาติกับคุณวิโรจน์ นอกจากนั้นผลการเลือกตั้งสกพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล พรรคไทยสร้างไทย รวมกันได้ถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทิ้งห่างฝ่ายรัฐบาล รุนแรงเสียยิ่งกว่าการลงคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาฐานเสียงอันดับที่สองในพื้นที่ สมาชิกสภากรุงเทพที่พรรคก้าวไกลแพ้กลับพบว่าพรรคก้าวไกลตามมาเป็นอันดับสองทั้งสิ้น สาม สำหรับพรรคที่แยกตัวออกมาเช่นพรรคไทยสร้างไทย แยกตัวออกมาจากพรรคเพื่อไทย และพรรคกล้าแยกตัวออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่สามารถประสบความสำเร็จในการเป็นพรรคการเมืองที่มาทดแทนพรรคเดิมได้ ความคืบหน้าจตุรนต์ชี้ แปด ปีรัฐประหาร ห้าเจ็ด ยิ่งนานวันมรดกบาปยิ่งชัดเจน จตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในวาระครบรอบ แปด ปี การก่อรัฐประหารโดยคสช.ว่า แปด ปีรัฐประหารยิ่งนานความเสียหายยิ่งปรากฏชัด แต่จะแก้ไขอย่างไง นอกจากการวางระบบโครงสร้างที่ไม่เป็นประชาธิปไตย โดยที่มีกลไกปกป้องคุ้มครองตัวเองให้มีภูมิต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงแล้ว คสช.ยังได้ทิ้งมรดกบาปไว้ให้กับสังคมไทยที่เห็นได้ชัดมาก ขึ้นทุกทีก็คือการที่คสช.ออกคำสั่งนับร้อยนับพันคำสั่ง และการที่สนช.ออกกฎหมายนับร้อยร้อยฉบับ ด้วยกระบวนการการออกกฎหมายที่ไม่ชอบธรรม และมีเนื้อหาที่ล้าหลังขัดขวางการแก้ไขปัญหาพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ใน สองถึงสาม ปีมานี้ไม่ว่าสังคมไทยจะแตะไปที่ปัญหาไหนก็พบว่าระบอบเผด็จการคสช.ได้ทิ้งปัญหาไว้มากกว่าที่เคยคิดกันเช่น ระบบของตำรวจที่ว่าต้องปฏิรูปกลับล้าหลังลงไปอีก การกระจายอำนาจสู่ประชาชนในท้องถิ่นถอยหลังไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี จากคำสั่งคสช.และระเบียบต่างๆ ระบบโครงสร้างในการบริหารจัดการการศึกษาก็เสียหายด้วยคำสั่งคสช.และกำลังจะทำให้ล้าหลังลงไปอีกด้วยกฎหมายที่กำลังพิจารณากันอยู่ การประมงของไทยเสียหายมหาศาลอย่างต่อเนื่องและยากต่อการแก้ไขเนื่องจากเกี่ยวข้องกับคำสั่งและกฎหมายเป็นร้อยๆเรื่อง การดูแลป่าถูกวางระบบไว้ด้วยแผนยุทธศาสตร์คำสั่งและกฎหมายต่างๆทำให้แยกประชาชนออกจากป่าและทำให้พื้นที่ป่าของประเทศมีจำนวนลดน้อยลง ระบบที่ดูแลแรงงานข้ามชาติถูกวางไว้ในทางที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการประกอบ ประกอบการของภาคเอกชนและต่อครอบครัวที่ต้องอาศัยแรงงานข้ามชาติ แต่ระบบนี้กลับเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบมากกว่า การบริหารราชการและของประเทศเรานั้นข้าราชการแต่ละหน่วยงานต่างก็ถือกฎหมายคนละหลายฉบับอยู่ในมือ เมื่อกฎหมายจำนวนมากเป็นปัญหาก็จำเป็นต้องแก้กฎหมาย แต่การแก้กฎหมายนั้นในรัฐสภาตามกติกาที่เป็นอยู่ไม่มีทางสะสางปัญหาที่ถูกสร้างไว้อย่างซับซ้อนยุ่งเหยิงได้ทันการเลย คสช.และสนช.ออกกฎหมายกองพะเนิน ทึนทึกในชั่วพริบตา แต่ในสมัยประชุมหนึ่งหนึ่งรัฐสภาออกกฎหมายไม่กี่ฉบับ ซึ่งก็ไม่แน่ด้วยว่าจะเป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์หรือไม่ด้วย ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตในหลายๆด้าน แต่ละประเทศต้องปรับตัวและเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ประเทศไทยอยู่ท้ายแถวในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและในการพัฒนาประเทศอีกหลายด้าน กฎกติกาที่คณะรัฐประหารเมื่อ แปด ปีก่อนนั้นวางไว้เพื่อรักษาอำนาจไว้ในมือของตนเองและพวกพ้องกำลังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาประเทศ ประเทศไทยจะหลุดพ้นจากวิกฤตที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อนี้ได้ ผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายคงต้องช่วยกันสื่อสารทำความเข้าใจให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากวิกฤตทั้งหลาย มองเห็นความจำเป็นที่ต้องร่วมมือกับประชาชนเปลี่ยนแปลงกฎหมายกฎกติกาเสียใหม่ ให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาประเทศ ความคืบหน้าสาธิตรำลึก แปด ปีรัฐประหาร ซัดคนออกมาขอโทษที่หนุนกปปส.ดัดจริต ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายสาธิตวงศ์หนองเตย สสจังหวัดตรัง พรรคประชาธิปัตย์ อดีตแกนนำกปปส.คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กล่าวถึงเหตุการณ์ครบรอบ แปด ปีรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาว่า เหตุการณ์ตอนนั้นมีความซับซ้อน แต่ยืนยันว่าการออกมาต่อสู้ในฐานะกปปส.นั้นเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้อง เพราะปัญหาในตอนนั้นมีหลายเรื่อง การที่ไปโทษรัฐประหารทำให้ประเทศเสียหายนั้น ไม่เคยมองตัวเองชี้หน้าโทษแต่คนอื่น ส่วนกรณีที่คนออกมาขอโทษที่เคยไปร่วมชุมนุมกับกปปส.ตอนนั้น ตนมองว่าดัดจริต เพราะคุณน่ะออกไปต่อสู้ด้วยสติสามัญสำนึกว่าคุณทำเพื่ออะไร และถ้าคุณออกมาด้วยรู้ว่าทำเพื่อบ้านเมือง เพราะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ล้างคนผิดมาพูดทีหลังว่าขายตัว ขายจิตวิญญาณ โยนความผิดให้กับกปปส.เป็นการโยนบาป ส่วนการรัฐประหารที่ประกาศว่าต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนั้น รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัญหาคือมีตัวบทที่แนวคิดเจตนารมณ์หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป เช่น กฎกติกาของนักการเมืองมีความเข้มงวดมากขึ้น เฉพาะเรื่องการปราบทุจริตปราบโกง ตนก็ไม่คิดว่าจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น แค่คิดว่าหากคนออกมาหลายคน รัฐบาลรักษาการในตอนนั้น รัฐบาลคงลาออกไปเองแล้ว